No.
วิ <laughs> หลุด เหลืองแล้ว ใส่ไข่ลงไปราดเลยค่ะ วันนี้ป่าสวยมาก เก็บเลย
Ich schau nochmal.
ลูกเห็ดขวด เยอะแยะเลย โอ้ สวยงามมากเลยค่ะป่า เฮ้ย มันเล็กเกิน ตั้งชื่อป่านี้ว่าป่าเห็ดขวดดีกว่า เพราะเยอะแยะเลย ดูดิ เดินไปทางไหนก็เจอ แต่ก็จะเลือกเก็บเอานะคะ เลือกเก็บที่ มันโตแล้วอะ ปล่อยไว้ลูกเล็กๆแล้ววันหลังค่อยขับรถมาเก็บกันใหม่ ป่าเห็ดขวดเนาะ อันนี้คือป่าเห็ดขวด เชื่อไหมพอเดินเข้ามานะ มันมีกลิ่นแบบคล้ายๆว่ากลิ่นเห็ดอะ ก็คือรู้เลยว่า เรารู้เลยว่าตรงนี้ต้องมีเห็ด คือว่าเราเรารู้เลยว่าตรงนี้ต้องมีเห็ดนะ แต่ว่าเราจะเจอเห็ดอะไรเท่านั้นแหละ กลิ่นเห็ดมันจะออก ตรงนี้อีก เนี่ย เราเดิน แล้วป่านี้มันไม่รกด้วยนะ ถ้าจะเก็บเห็ดขวดนะต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเห็ดขวดเนี่ยเขาเขาบอบบางมากเลย นี่ เต็มเลย ได้เห็ดขวดอะทำได้หลายเมนูเลย ป่านี้เห็ดขวดเยอะมากเลย นี่อีกแล้วเจอเห็ดขวดอีกแล้ว เต็มเลยค่ะ เป็นดงเลย โอ้ ไปอยู่ถึงยันนู่นเลย นู่น ตรงนี้ก็มี เป็นดงเลยอ่ะ โอ้ย แมงมุมตอมหัว เจอลูกเห็ดขวด อุ๊ย เห็ดอันนี้กินได้นะคะ ลืมชื่อไปแล้ว เพราะว่า Sasi ไปดูในช่องของฝรั่งอ่ะ เขาบอกกินได้ ออกเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ Sasi เดินไม่มองนะเหยียบไปหลายอันละหลายดอกแล้ววิเนี่ย ได้แต่หัว ปลาเห็ดขวด อุ๊ย <laughs> หัวหลุด
Ja, wieso, Schatzi?
ดูค่ะทุกคนสีขาวๆนะเล็กๆนะเห็ดขวดทั้งนั้นเลย เก็บดอกนี้ก่อนก็แล้วกัน วันนี้โชคดีสุดๆได้เห็ดขวดโอ้ เลิศมาก โอ้โหเต็มเลยอ่ะ เราจะตั้งชื่อนี้ชื่อป่านี้ว่าป่าเห็ดขวดเนาะ <laughs> ดูดิ ก้มๆเงยๆชักจะเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> อันนี้นะคะคือเห็ดขวดที่จะเอามาทอดกับไข่ค่ะ ก่อนจะทอดกับไข่เราก็เอามาผัดกับกระเทียมหรือว่าหัวหอมก็ได้นะคะ วันนี้ทำเมนูทอดไข่ใส่เห็ดขวดนะคะ อันนี้ก็ใส่ เห็ดน้ำหมากลงไปหัวหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเราก็ผัดเห็ดขวดเนี่ยใส่กับกระเทียมหรือว่าจะใส่หัวหอมก็ได้นะคะ ผัดให้มัน กรอบๆแห้งๆก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปทอดตบท้ายทีหลังค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เห็ดขวดก็เริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็กระเทียมก็เหลืองแล้ว เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้ค่ะ และหลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ค่ะ ก่อนจะใส่ไข่ Sasi จะใส่เกลือลงไปนิดนึง เนาะ แล้วก็คนต่อ เห็นไหม เหลืองแล้ว เห็ดขวดผัดกระเทียมคู่กับกระเทียมก่อนเนาะ แล้วให้มันกรอบๆเหลืองๆอะอย่างเงี้ย ใส่ไข่ลงไปราดเลยค่ะ นี่แหละ เราก็เคลียร์เห็ด ขวดเข้ามา รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับ ไม่รู้ว่าจะกลับสวยหรือเปล่า อันนี้ ลองดูนะคะ คงจะพลิกได้ไม่หมด ขอหั่นครึ่งก็แล้วกัน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กลับให้เห็ดขวดมัน ลงไปทอดกับไข่อีกรอบนึง หอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นเห็ดขวดด้วย เห็นไหมคะทุกคน นี่คือเห็ดขวดทอดกับไข่ โหเกียมกรอบน่ากิน เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อย โอ้แต่ว่าร้อน อืม อืม เห็ดขวดมันกรึบกรึบกรอบกรอบอร่อยดีอะ ร้อน อืม ร้อน